สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน พบกันในวันพุธสุดท้ายของเดือนสิงหาคม สำหรับวันนี้นะคะ ข้าพเจ้าอยากจะขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่าน มาอธิษฐานร่วมกันในค่ำคืนที่แสนพิเศษแบบนี้นะคะ หัวข้อที่เราจะอธิษฐานร่วมกันในวันนี้ คืออธิษฐานขอการเยียวยารักษาที่มาจากพระเจ้า ทางด้านร่างกาย จิตใจ แล้วก็จิตวิญญาณค่ะ ข้าพเจ้าอยากจะเริ่มต้นด้วยพระวจนะของพระเจ้าในค่ำคืนวันนี้ จากเยเรมีย์บทที่ สิบเจ็ด ข้อ หนึ่งร้อยสิบสี่ กล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงรักษาข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะได้หาย ขอทรงช่วยข้าพระองค์ ข้าพระองค์จึงจะรอด เพราะพระองค์เป็นที่สรรเสริญของข้าพระองค์ หัวข้อคำอธิษฐานขอการเยียวยารักษาหัวข้อแรกในวันนี้ คืออธิษฐานขอการเยียวยารักษาทางด้านร่างกายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการอธิษฐานขอพระเจ้าสัมผัสในอวัยวะที่เจ็บป่วย หรือว่ารู้สึกไม่สบาย อธิษฐานขอพละกำลังใหม่ ความแข็งแรง และการพักผ่อนที่เพียงพอสำหรับพี่น้องที่ทำงานหนัก หรือว่ามีความเหนื่อยล้านะคะ รวมถึงสำหรับผู้ที่ต้องเข้าพบแพทย์ เพื่อรับการรักษาโรคในทางหนึ่งทางใด อธิษฐานให้ร่างกายสามารถตอบสนองต่อยาที่ใช้ได้เป็นอย่างดี และให้อุปกรณ์เครื่องมือ และการดูแลทางการแพทย์ได้ผลดีด้วยนะคะ และให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าฟื้นฟูสุขภาพ และปกป้องไม่ให้โรคภัยกลับมาอีกค่ะ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระบิดาเจ้า เราขอมอบร่างกายของเราไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ เราทูลขอการทรงสัมผัสจากพระเจ้า ให้พระหัตถ์แห่งการรักษา แตะต้องอวัยวะที่เจ็บป่วย และนำการเยียวยามาอย่างสมบูรณ์ มายังอวัยวะบางส่วนของพี่น้องบางท่าน ให้ได้รับการแตะต้องและหายดี โดยฤทธิ์อำนาจที่มาจากพระองค์ ตามที่พระสัญญาของพระเจ้า ผ่านพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่ยี่สิบสี่ ได้กล่าวเอาไว้ว่า พระองค์เองได้ทรงรับแบกบาปของเราไว้ในพระกายของพระองค์ ที่ต้นไม้นั้น เพื่อว่าเราทั้งหลายจะได้ตายจากบาปได้ และดำเนินชีวิตตามคลองธรรม ด้วยบาดแผลของพระองค์ ท่านทั้งหลายจึงได้รับการรักษาให้หาย เราอธิษฐานขอพระเจ้าเพิ่มพูนกำลัง ความแข็งแรงให้กับพี่น้องทุกท่านนะคะ ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ประทานพละกำลังใหม่ ความแข็งแรง และการพักผ่อนที่เพียงพอ แก่พี่น้องหลายๆท่านที่ทำงานหนัก เพื่อให้ร่างกายได้รับการฟื้นฟูขึ้นใหม่ ขอพระองค์เป็นผู้เสริมเรี่ยวแรงใหม่ เพื่อที่พี่น้องเหล่านั้นจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี เขาจะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อย เขาจะเดินและไม่อ่อนเปลี้ย ให้เราอธิษฐานขอการฟื้นฟูสุขภาพขึ้นใหม่ ข้าแต่พระบิดา ในพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบสอง ข้อ สิบสอง ได้กล่าวเอาไว้ว่า เพราะเหตุนั้น จงยกมือที่อ่อนแรงขึ้น และจงให้หัวเข่าที่อ่อนล้ามีกำลังขึ้น ในค่ำคืนนี้มีพี่น้องหลายท่าน ต้องการให้พระเจ้าทรงฟื้นฟูสุขภาพขึ้นใหม่ ขอพระองค์โปรดฟื้นฟูสุขภาพของพี่น้องทั้งหลายให้กลับคืนมา และปกป้องไม่ให้โรคภัย หรือความเจ็บป่วยใดๆ หวนกลับมาอีก เราขอวางใจและเชื่อมั่นในพระสัญญาของพระเจ้าว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้รักษา พระองค์ทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐ ขอบพระคุณในความรัก และความเมตตาที่ไม่สิ้นสุดของพระองค์ และขอพระคุณของพระเจ้า ที่จะปกคลุมอยู่ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน นอกจากการเยียวยาทางด้านร่างกายแล้วนะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่ามีหลายท่านที่อาจจะกำลังตกอยู่ในความเครียด ความกลัว ความกังวลมากมาย ขอพระเจ้าที่จะปลดปล่อยเราจากความทุกข์ใจ เติมเราให้เต็มล้นด้วยความชื่นบาน และสันติสุขอย่างเต็มขนาดจากพระองค์ ตามพระคำของพระเจ้าที่หนุนใจเราทั้งหลายว่า เพื่อจัดให้บรรดาผู้ที่ไว้ทุกข์ในซีโยน เพื่อประทานมาลัยแทนขี้เถ้าให้เขา น้ำมันแห่งความยินดีแทนการไว้ทุกข์ ผ้าห่มแห่งการสรรเสริญแทนจิตใจที่ท้อถอย เพื่อคนจะเรียกเขาว่า ต้นก่อหลวงแห่งความชอบธรรม ที่ซึ่งพระเจ้า ทรงปลูกไว้เพื่อพระองค์จะทรงสำแดงพระสิริของพระองค์ เราจะอธิษฐานขอการเยียวยารักษาจิตใจด้วยกันนะคะ หัวข้อแรกของการอธิษฐานเยียวยาจิตใจ ขอพระเจ้าทรงปลดปล่อยพี่น้องจากความวิตกกังวล ความเครียด และความเศร้า อธิษฐานด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระบิดาในสวรรค์ วันนี้เราทั้งหลาย ขอนำใจที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวล ความเครียด และความเศร้าขึ้นมาถวายแด่พระองค์ ข้าพเจ้าขอพระองค์ทรงปลดปล่อย และยกภาระเหล่านี้ออกไปจากชีวิต ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์โปรดประทานสันติสุขที่เกินความเข้าใจ ให้เข้ามาแทนที่ความกังวลในใจ ขจัดความเครียดที่กดดันออกไป และเช็ดน้ำตาจากความเศร้า ที่ทำให้ข้าพเจ้าอ่อนแอ ข้าแต่พระเจ้า ขอให้พระองค์ทรงเติมเต็ม เราด้วยความหวังใหม่ ความชื่นชมยินดี และความมั่นใจในพระสัญญาของพระองค์ โปรดนำเราให้มองเห็นทางออกในทุกปัญหา และช่วยให้เราวางใจว่า พระองค์ทรงดูแลทุกสิ่ง เราขอมอบชีวิต จิตใจ และความคิดของเราไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ เพราะรู้ว่าพระองค์ทรงรัก และไม่เคยทอดทิ้ง ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หัวข้อต่อไปในการอธิษฐานเยียวยาจิตใจ ให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าทรงประทานกำลังใจ และความเข้มแข็งในยามท้อแท้นะคะ ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา เวลานี้เราอาจรู้สึกอ่อนล้า ท้อแท้ และเหมือนไม่มีแรงจะก้าวต่อไป ข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระองค์ทรงเข้ามาหนุนใจ และประทานความเข้มแข็งใหม่ให้กับเราทุกคน ขอพระองค์ทรงเป็นแหล่งพลัง และที่พึ่งในยามที่ข้าพระองค์รู้สึกหมดหวัง โปรดปลุกความเชื่อ ความหวัง และความมั่นใจขึ้นมาในจิตใจของเราทุกคน ให้เรารู้ว่า พระองค์ทรงอยู่เคียงข้าง แม้ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด ข้าแต่พระเจ้า โปรดให้เรามีหัวใจที่กล้าแกร่ง ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค และมีสายตาที่มองไปยังพระสัญญาของพระองค์ แทนที่จะจมอยู่กับความกังวล ข้าพระองค์ขอให้พระองค์ทรงนำทางชีวิต และเติมเต็มด้วยสันติสุขจากพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หัวข้อสุดท้ายของการอธิษฐานของการเยียวยาจิตใจ ให้เราอธิษฐานให้จิตใจของเราได้รับการปลอบประโลม และได้รับความรักที่เต็มล้นจากพระเจ้าด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้า เวลานี้สภาพจิตใจของพี่น้องหลายท่าน อาจจะกำลังรู้สึกเหนื่อยล้า อ่อนไหว และโหยหาความรักที่แท้จริง ขอพระองค์เข้ามาปลอบประโลมใจและสวมกอดข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยความรักที่บริสุทธิ์ และไม่สิ้นสุดของพระองค์ ขอให้ความรักของพระองค์ไหลล้นเข้ามาเติมเต็มช่องว่าง และบาดแผลในใจ ขจัดความเจ็บปวด ความเหงา และความรู้สึกไร้ค่าออกไป และแทนที่ด้วยความมั่นใจว่า เราทั้งหลายเป็นที่รัก และมีค่าต่อพระองค์เสมอ โปรดให้ข้าพระองค์เรียนรู้ที่จะพักสงบ ในความรักของพระเจ้าอย่างแท้จริง และได้รับสันติสุขที่เกินความเข้าใจ ให้หัวใจของข้าพระองค์ชุ่มชื่น และสดใหม่ทุกวัน ด้วยความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หัวข้อสุดท้ายในการอธิษฐานขอการเยียวยาในค่ำคืนวันนี้ คือขอการเยียวยารักษาด้านจิตวิญญาณ โดยเราจะอธิษฐานให้พระเจ้าทรงชำระความผิดบาป และฟื้นฟูความสัมพันธ์ของเราทั้งหลายกับพระองค์นะคะ และอธิษฐานให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเสริมกำลังและนำทางชีวิตของเรา อธิษฐานเพื่อที่เราจะยืนหยัดในความเชื่อและการไว้วางใจในพระเจ้าในทุกๆสถานการณ์ ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ผู้ทรงรัก และเปี่ยมไปด้วยพระเมตตา เราทั้งหลายเข้ามากราบทูลต่อพระองค์ด้วยใจถ่อม ขอพระองค์ทรงชำระความผิดบาปของข้าพระองค์ ทั้งความคิด คำพูด และการกระทำและขอพระองค์ปกคลุมเราไว้ด้วยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ โปรดอภัยและฟื้นฟูความสัมพันธ์ของเรากับพระองค์ ให้เราได้กลับมาใกล้ชิด และติดสนิทกับพระองค์อีกครั้ง ข้าแต่พระเจ้า ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่จะเสริมกำลังในชีวิตประจำวันของเรา นำทางเราในทุกย่างก้าว ให้เรามีปัญญาและความกล้า ที่จะดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้า ขอประทานใจที่มั่นคง ให้เรายืนหยัดในความเชื่อ ไม่หวั่นไหว ต่อความยากลำบาก ความท้าทาย หรือสถานการณ์ใดๆ แต่ขอให้เราวางใจ และเชื่อมั่นในพระองค์เสมอ เพราะพระองค์ทรงสัตย์ซื่อ และไม่เคยทอดทิ้งเราเลยในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ขอพระเจ้าทรงฟื้นฟูจิตใจของพี่น้องทุกท่าน ทุกบาดแผล ทุกความเจ็บปวด ความทุกข์ระทม ไม่ว่าจะเป็นร่างกาย จิตใจ หรือจิตวิญญาณของเรา พระเจ้าจะแตะต้องรักษา เมื่อเราเข้ามาหาพระองค์ และร้องทูลต่อพระองค์ด้วยใจจริง อยากจะทิ้งท้ายด้วยเยเรมีย์บทที่ สามสิบสาม ข้อที่ หก ดูเถิด เราจะนำอนามัยและการรักษามาให้ และเราจะรักษาเขาทั้งหลายให้หาย และเผยสวัสดิภาพ และความมั่นคงอย่างอุดม ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ